ครับ จะไปร้านไหนเนี่ยจะไปอันซุ่มไหนดีนะ
ค่ะซุ้มขนุนค่ะ
โอ้ยลอยซิมจากกรซะบ่ <laughs> ครัวภิรมย์พรครับครัวภิรมย์พร เบิ่งแนวกินก็นะ คุณแม่คือบ่ปักบ่จ่าแท้ โอ
เจียวกุ้งเจี้ยวกุ้ง
เกลกุ้งค่ะเกลกุ้งค่ะปาดโคกน้อยโคกใหญ่ จากโคกพุ่นนะ ซักกับมาจากอันพุ่นนะนี่โคกจากอันมีดจากอันพุ่นนะ
เห็นกระตา
เออ อย่าบุกเด้อโจรอย่าบุกเด้ออาวุธไล่จังเลยนี่นะ <laughs> สำรวจครัวหน่อยนะครับสำรวจครัวหน่อยครับหอมทวนๆเลย โอ้โห ต้มยำทำแกงพี่น้องเอ๋ยพุ่นนะ ร้อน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 ครับผมพุ่นนะ กุ้งพี่น้องทอดไก่ครับทอดไก่ สุดยอด ปลาช่อนเผาครับปลาช่อนเผา <laughs> หมด หมดไปเบิดนะว่าปลาคอนะ โอ้ยหอมหอยหอยอยากกินปลาคอดิ อู้ไฟแดงหงงดีจัง เราให้ดูหมดเลยครับผมคุณนะ นี่แต่สดสดครับสดสดคุณนะคุณนะคุณนะ สุดยอด ในโต๊ะเรานี้แต่เศร้ามานี่ค่ายได้ประมาณ3 ล้านเป็ดแล้วนี่นะ <laughs> คุณนะ อ่ะซอใหญ่เท่าเกใหญ่เราทางขีดเงินอยู่ปะ
1,010 บาทเอามา1,000
1,010 บาทครับผม ค้างได้ก่อนปีใหม่ถึงจะมาจ่ายครับคุณแม่
โอเค
<laughs> เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนมื้อนั้นตอนนี้แผนกผักพี่น้องผักหลายจังพุ่นนะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นหิวเขานะแม่ครัวก็ได้เนาะ แม่ครัวหิวเขาพุ่นนะโอ้ย สาวเซิร์ฟก็มีแต่ผู้สาวน้อยผู้สาวอาชีวะผู้สาวรัชภัฏพุ่นนะ มาเด้อพี่น้องกว่าภิรมย์พรเป็นซุ้มเป็นซุ้มก็พุ่นนะเป็นซุ้มวันหยุดนะคนหลายจังพุ่นนะเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้ม นั่งเก้าอี้ก็ได้ นั่ง เก้าอี้ก็ได้นั่งแบบเป็นเถียงจังเถียงนานี่ก็ได้ห้องพิเศษก็มีพุ่นนะห้องแอร์อย่างดีพุ่นนะ <laughs> บ่แม่นห้องพิเศษห้องนอนไม่เขาว่าห้องกินเขากินนะห้องแอร์ที่เขาเอิ้นว่าแสดงห้องแอร์ที่ห้อง VIP เนาะเออบ่แม่นห้องพิเศษ <laughs> คือจังผู้ป่วยมาป่วยให้น้องห้องพิเศษ <laughs> ห้อง VIP พี่น้องห้อง VIP สั่งไปกินบ้านก็ได้ครับผม จ่ายเงินแล้วก่อนมาเนี่ยกลับบ้านแล้วมาเนี่ย หมู่มาแต่สารคามพี่น้องพาข้าเจ้ามากินข้าวอยู่ภิรมย์พรแล้วก็ กินเลียกะห่อกลับบ้านพร้อม <laughs> สารคามน้ำบ่ต้องท้องจะเสีย เขาเจ้าสิไปภูสอยดาวว่าซั่น ให้ไต่สารคามสิไปภูสอยดาว สิไปทางนาแฮ้วว่าซั่น ทางยากจังนี้เนาะ ภูสอยดาวไปทางนาแฮ้วนะพี่น้อง นาแฮ้วว่าซั่น ทางยากบ่ หมู่ข้อยจากสารคามเด้อ รถทะเบียนขอนแก่นเด้อ สิผ่านนาแฮ้วนะ ดูแล ฝากดูแลเพิ่นให้เด้อ เพิ่นไปขึ้นรถแล้ว ข้อยก็สิขึ้นรถเมือบ้านข้อยบัดนี้ ส่ำนี้ละ ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ